โอ้โห คูณสิบเจ็ดเข้าไปพันสามครับดอกนี้ แล้วคิวไหลต่อคูณสิบเก้าครับผม โอ้โห พูดไวก็ลิ้นพันไปนะครับผมนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ดอกนี้เราก็ได้ หกร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็รวม super mega อยู่ที่ สองพันสอง
私の名前はチームです。
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์
เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องแอดกี้นะครับผมนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกม Way of the Kirin นะครับผม อ่า วันนี้ก็ทุนมาที่ สามร้อย นะครับสำหรับกิเลนของเรานะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ ขอเริ่มต้นที่เป็นห้านะครับผม พร้อมกับหมุน auto สามสิบทีนะครับ แล้วก็ใส่เทเบิลเข้าไปด้วยนะครับผมนะ อ่า เราก็จะแบบไปเร็วๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าในเกมนี้เราจะปังหรือจะพังกันนะครับผมนะ ก็แบบเรื่อยๆนะครับผมนะ อย่าไปรีบร้อนนะครับผม แบบเกมเพิ่งเริ่มนะครับ เออ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งไปนับศพทหารนะ เราต้องดูไปก่อนนะครับผมนะ เรื่อยๆนะครับผม เว็บสิบจังหวะนี้มีไหลไหมอุ๊ย โอ้โห แล้ว scatter มาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมนะ อือหือ แล้วมาห้าตัวด้วยนะครับผม อือหือ อะไรก็ได้ขอแค่ให้ได้ <laughs> เออ แต่ยังไง ยังไงก็ได้ขอแค่ให้ได้ เออ ขอ ขอแค่ให้มันปังก็พอนะครับผมนะ อย่าให้มันพังนะครับผม มา ก็ได้หมุนฟรีที่สิบหมุน สิบเอ็ดหมุนนะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าใน free spin รอบนี้ เราจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะ สำหรับกิเลนของเราที่แบบมาเร็วอย่างนี้นะครับผม ผมกลัวว่ามันจะไปเร็วด้วยอะ <laughs> เออ มาเร็วไปเร็วนะครับผมนะ ไม่เอานะครับผม อือหือ พี พี แบบมาโคตรไวนะครับผมนะ เพิ่งจะเริ่มเกมมานะครับผม ตอนนี้หมุนฟรีเราก็เหลือที่เก้าหมุนนะครับผมนะ เมื่อกี้ เราได้หมุนฟรีเพิ่มมาหนึ่งหมุนนะครับผม วันนี้ยังไงคูณสิบเอ็ดแล้ว อือหือ เคมาไหม เอ้ย เคมาแล้วมีไหลอีกไหม เออ อะไรครับเนี่ย <laughs> สมองเบลอ เออ นอนน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า ร้อยตรงไหนวะ อ่ะ เราก็ได้ก้อนโตอยู่ที่หนึ่งสองเจ็ดนะครับผมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะ เรื่องไร้สาระเอาไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้เรามาลุ้นด้วยกันดีกว่านะครับผมนะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม อือหือได้รัวๆเลยนะครับผมนะก้อนโตอีกแล้วหนึ่งสองสามโอ้โหสวยเลยครับผมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับผมหนึ่งสองสาม ตอนนี้ตัวคูณเราอยู่ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าได้อยู่นะครับตัวคูณแต่ตัวเชื่อมตัวให้คือมันยังไม่มีมาเลยนะครับผมนะ โอ้โห ก็บอกแล้วไงอะไรก็ได้อะไรก็ได้เออ ขอแค่ให้ได้อะเออจะเป็นอะไรลงมาก็ได้ ตอนนี้ตัวคูณยี่สิบเอ็ดแล้ว ตึงอยู่นะตัวคูณนี่ยี่สิบสามแล้วแต่แบบ คือมันไม่ให้อะทุกคนดูดิ คือไม่ได้เลยอะ โอ้โห เหลือหมุนสุดท้ายครับผมนะหมุนฟรีของเราวันนี้ปึ๊บสำหรับเบสห้า โอ้โหเพื่อน เออเอาดิก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะเบสห้าได้รางวัลรวมที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นต่อนะครับผมนะ กิเลนวันนี้คือฟรีเกมมาเร็วมาก คือยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบขึ้นเบสเลยยังไม่ได้ไล่เบสเลยนะครับผมนะคือมันมาก่อนนะครับผม อืมแล้วอย่างนี้มันจะมาอีกไหมแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้ยวายโคตรเยอะครับผมนะสองร้อยสี่สิบครับดอกนี้ โอ้โหแล้วรวมเป็นรางวัลก้อนโต super mega อยู่ที่สองร้อยหกสิบหกนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันมาอย่างนี้นะครับผมนะผมไม่รีรอแน่นอนครับผมขยับ ขอขยับไปที่เบสสิบเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ปิดหมุน ไม่ใช่ดิปิดเทเบิลไปนะครับผมนะ ลองให้มันแบบ อย่างนี้ดูบ้างมันจะแบบดูแบบเหมือนแบบมีลุ้นมากกว่านะครับผม ยังไงคิวจังหวะนี้สิบแถวสองอุ้ยวายมาพอดีครับสองตัวอือหือสิบ combo กับเจไปครับผมแล้วก็วายนะครับจังหวะนี้มีไหลไหมอือหือ อะไรนะโถโถโถทอง เฮ้ยช่างมันเถอะ <laughs> ผมไม่รู้นะครับผมว่าทุกคนเรียกอะไรนะครับผมผมเห็นมันเหมือนเหมือนโอ่งเหมือนโถหรือเปล่า หรือว่าเจกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะ แต่จังหวะนี้คือมันไหลอยู่นะครับผมนะแล้วก็ยังไม่หยุดนะครับผมนะ ไหลเนี่ยมันแบบได้แบบ เล็กๆน้อยๆไปทีละนิดละน้อยนะครับผมนะก็รวมเป็นก้อนโตที่สามร้อยสี่นะครับผม เดี๋ยวขอเปิดเทเบิลดีกว่านะครับผมนะเพื่อจะไปเร็วๆหน่อยนะครับผม ช่องนี้ใจร้อนนะครับผมใจร้อนเหมือนอากาศเลยนะครับผมนะ เออใจร้อนตามอากาศนะครับผมนะ อากาศช่วงนี้ร้อนใจก็เลยร้อนตามนะครับผม มาลองหมุน auto สามสิบทีดูนะครับผมนะ ก็สลับไปอย่างนี้แหละครับผมนะผมก็ไม่ได้แบบมีเทคนิคอะไรเยอะมากมายนะครับผม หลักๆก็คือ ride bet แล้วก็สลับหมุนเองหมุน auto เปิดปิดเทโบคือมันมีให้เล่นอะไรคือใส่ไปหมดนะเออเปิดปิดเล่นเลยนะเออ คือมันมีมาให้เราก็ อืมต้องต้องใช้อะไรเออ เฮ้ยโอ้โหแล้ว scatter ลงมาสี่ตัวพอดีครับผมโอ้โห free spin รอบที่สองครับผมนะแต่อันนี้คือ bet สิบนะครับผมนะก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับผมว่า free spin รอบที่สองนี้เราจะปังหรือจะพังกันนะครับผมแต่เราได้หมุนฟรีอยู่ที่สิบหมุนนะครับผมพร้อมกับคูณสองนะครับผม อือหือแล้วก็มันก็หมุนคูณสองไปด้วยนะครับผม โอ้โห what the fuck เน็ตเป็นอะไรเนี่ย เกินไป เน็ตโคตรหมุนนะครับผมนะ ก็สำหรับผมก็คือสิ้นแล้วแหละ เออสำหรับเน็ตหมุนอย่างเงี้ย <laughs> ประจำอยู่แล้วนะครับผม เป็นประจำนะครับผมเน็ตหมุนอย่างนี้นะครับ เปิบเปิบเปิบยังไงไม่ได้เหลือหกหมุนสุดท้ายนะครับผม เปิบเปิบเปิบอือหือไม่ได้ครับ แต่เราก็ได้ free spin เพิ่มมาที่หนึ่งหมุนนะครับผมนะ อืมสิบจังหวะนี้ไหลไหม ไหลหรือเปล่า ไม่มีนะครับผม โอ้โห A แถวสามไม่มา แต่เราได้ free spin เพิ่มอีกหนึ่งหมุนนะครับผมนะ เรา J ลงมาจังหวะนี้สวยมาก ขอแค่ไหล ขอแค่ไหลอะไรก็ได้ เออ โอเค มาสวยครับ คูณสิบเอ็ด ขอแค่ไหลอะไรก็ได้ Q จังหวะนี้คูณสิบสามไปที่ยี่สิบหกนะครับผม แล้ว A มาจังหวะนี้คูณสิบห้าไปได้มาสามสิบแล้ว Y มาสี่ตัวครับผม อืมครึ่งแผงแล้วมั้งท่าน โอ้โห คูณสิบเจ็ดเข้าไปพันสามครับดอกนี้ แล้ว Q ไหลต่อคูณสิบเก้าครับผม โอ้โห พูดไวก็ลิ้นพันไปนะครับผมนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ดอกนี้เราก็ได้หกร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็รวม super mega อยู่ที่สองพันสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผม โอ้โห ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะสำหรับกิเลนของเราวันนี้นะครับผม เออโอ้โห Q แถวแรกทุกคนดูดิ มันไม่มี <laughs> ถ้ามี Q แถวแรก อื้อหือ บอกไหลยาวเลย บอกได้คำเดียวว่าไหลยาวนะครับผมนะ อือหือ ถ้า ถ้าเกม ถ้าเกมไม่ไหลอ่ะ คนจะไหลแล้วเนี่ย เออ <laughs> เออ เงินรางวัลรวมอยู่ที่สองพันสี่นะครับผม เออ ก็รวมๆก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะสำหรับกิเลนของเรา อืมวิเรา scatter ยังไง เดี๋ยวผมพอดีกว่านะครับผมนะ ถึงมันจะไหลดียังไงเดี๋ยวผมพอดีกว่า ไม่โลภนะครับผมนะ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ Goodbye see you again ครับผม บ๊ายบายสำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ จุ๊ก
มิกกี้เมาส์